ตอนนี้เหลือเวลา 20 นาทีรถก็จะออกแล้ว ไม่รู้ครับลืม สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Minor Station นะครับวันนี้ผมจะพามาขึ้นขบวนรถเร็วขบวนที่ 109 กรุงเทพเชียงใหม่นะครับแล้วก็รถชานเมืองสายสีแดงนะครับจากสถานีรังสิตจนถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็เดี๋ยวเดินตามกันมาเลยนะครับ ไปทางไหนต่อดี ขวาร้ายซ้ายดี
ซื้อตั๋วเดี๋ยวต้องเดินไปที่ประตู4นะครับเดี๋ยวเดินตรงไปทางนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลย เดินตรงไปจนสุดอาคารแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ จะมีห้องจำหน่ายตั๋วอยู่นะที่ประตู4ครับ
ต้องไปไงนะครับ
ไม่รู้ครับลืม ตอนนี้เหลือเวลา 20 นาทีรถก็จะออกแล้ว แต่ไม่รู้มันจะเลทหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เลทก็ดี เราจะไปยังไงเนี่ย ชานชาลาไม่อยาก จำได้ว่า9หรือ10ไม่รู้ ทางนู้นเทียบเลย มา16 นาทีแล้ว
เช็คตั๋วนะเดินทางวันนี้นะคะตอนบ่าย 2:15สถานีกลางไปรังสิตชั้น3วันที่7 17 18แล้วก็22นะคะนั่งใกล้กัน ค่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในนะคะชานชาลาที่1กับ2นะคะเกือบถึงทางออก
ยากป่ะ ยากไหม ไม่ยากหรอกแป๊บเดียวเองเราทำความเข้าใจแป๊บเดียวแล้ว แต่วันแรกที่มาก็เดินวุ่นเหมือนกันแหละ <laughs> กว่าจะหาที่ได้ครับ นี่เข้าใจหมดแล้ว
กลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ก็สำหรับวันนี้ก็เดินทางจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงจากสถานีรังสิตจนถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วก็ขบวนที่ 109 สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จนถึงสถานีรังสิตก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ